ทางนี้ แล้ว ตุ้ย เนาะเฮ็ดแน่เนาะ
ให้ไผบอกไงเลย
ชาติ
จักควบแน่
เพื่อนไก่ชื่อเนาะ
เฮ็ดแก้ไขแบบใดนี่ อัน อบต.
อันนี้ อบต.
ที่ว่ามันเฮ็ดเป็นหนองเป็นโหล่งโหล่งโจ่งอย่างนี้นะ
เลี้ยงปลาบ่
น้ำมันไหลบ่ทันนี่
ฮะ
น้ำมันไหลบ่ทัน
ในเฮ็ดวิธีได้เฮาสิแก้ไขให้มันน้ำมันไหลไปแบบถาวรได้นี่
เราต้องรณรงค์กัน ซื้อท่อมา
ซื้อท่อบ่ ตรงนี้ เอาคือแห้งแท้ เอาแบบมีวิธีใหม่บ่
วิธีใหม่บ่
เอาแบบง่ายๆ นะ
จกทำเลยนะ
โอ้ย เป็นหยังน้อย เจ็บเด้ เฮ็ดหยังเฮ้ย เฮ็ดหยังอะนะ ฝนตกดินอยู่นี่
ขโมย ขโมย ขโมยผักบุ้งก่อน งามแท้งามว่า
งามแท้งามว่า งามแต๊งามเลย งามมาแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย
งาม งามคือคนบ่
งามคือคน คือเจ้าของเฮ็ดอีหลอ
<laughs> แนวนั้นแล้วเนาะ
ของคนเฮ็ดนี่ทรงสีงาม เพิ่นทรงสี
เพราะว่านี่
จิตใจเพิ่นทรงสีงามแท้ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งยอดผักบุ้งนี่
เบิ่งยอดผักบุ้งก็ฮู้เนาะ
ตุ้ยเบ่งลุยอยู่
ว้าว <laughs> เผื่อแผ่
ใบกะท่อใบกระโหลกนี่
เออ ฉันแล้ว
ใบตองกุงนี่
ไม่ได้จิตใจข่อยนะ
เผื่อแผ่บ่
เผื่อแผ่ กว้างขวางแค่อย่างนี้
จนออกเครือก็มีนี่
จนบ่กินเนาะ <laughs> ไว้เผื่อแผ่
โอ้
โอ้ย เว้าหลายไปพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ที่เอาผักบุ้งในเฮือนในซาน งามแท้งามบ่
พอน้องเปียวสะออนให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่เนาะ
สิเด็ดไปแจกทางไหนเด้มื้อนี้
อยู่
อ่ะ ถุงยางอ่ะ ใส่ถุงเนาะ มันบ่ค่อยได้กินตำบักหุ่งเนาะ บักหุ่งกะปลูกไว้ซื่อๆ บ่ได้กิน
ทอดเนาะ
แม่นบ่ ทอดก็บ่ค่อยแซ่บปานใด
แต่ว่าผักบุ้งใหญ่ที่นี่
ต้มเลย
ต้มบ่
แม่น ต้มจ้ำแจ่ว นึ่งจ้ำแจ่ว ว้า โคตรเนาะ
งามอยู่นี่
ไอ้แบบปลอดสารพิษแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งใบก็ฮู้
ธรรมชาติได้นี่ บ่ได้มี
แม่น
แบบว่ายิ่งเล็ดยิ่งแตกนี่นะ
เดี๋ยวสิมาตัดออกกัน มาสิตัดมันก็บ่ได้ตัด
ตัดได้ไหมนะ
เอาตัดให้มันโป่งใหม่
ตัดเหง้าแล้วมันก็บ่ขึ้นได้วะ
ขึ้น อันนี้นะ แต่ว่าตัดสองเทื่อแล้วจะขึ้นจะได้อยู่
แต่มื้อนั้นก็ช่อยเพิ่นอยู่แล้วมื้อนั้น จวดไป
โป่งไว้อยู่ได้ผักบุ้งนี่นะ
แล้วมันหน้าฝนเนาะ
แม่น ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ นี่ทางเองในยอดงามซะ เด็ดเอา
ทางใดเห็นทางใดก็อยากเด็ดอันนี้เนาะ
มันยอดมันงามเนาะ
โคตรเดะนี่ โอ้งามแบบใบมันน่ะเนาะดอกลำ
เนี่ยมันก็เสียงเด็ดอ่ะ กรอบชับ
แตกตุ้ยๆบ่
โอ้ย
ปานเล็ดมัด
<laughs> เด็ดมัดนี่ก็ว่าเนาะอันตัวไหนก้นเบ่งๆกันเนาะ
ตุ้ยๆได้นี่
ต้อยต้อยได้ยินเสียงต้อย
พอแล้วเนาะ
พอแล้วสันเนาะ
ลายเติมเลย ติดรถไว้พี่น้องลายไปแล้ว
เอากระดาษไปครอบครัวอะไรเพิ่นว่าบ่มีได้กินภาษา
ไปให้ยายจิตพัดบ่
เออแม่นแล้วให้รับพัดให้กินฮะ
โอ้ยมื้อนี้สิได้ไปน้ำกันหลายคนอยู่ได้มื้อนี้
<laughs> เนาะ
เราพัดผักบุ้งให้ข้าวเจ้านี่โย
ไอ้จิตว่างานข่าวอีกแล้ว
เขาก็ให้เพิ่นอยู่เนาะ
<laughs>
แม่นว่าให้พัดซื่อๆดอกเขาก็
แบ่งนะบ่
ให้แบ่งกับข้าวคันว่ามันหลายก็แบ่งกัน
ว่า แม่นแล้ว
ให้ค่าปลาเด็กปิ้งนัวอยู่ดอก
ขาเข่าเราได้สะ
เขานะกินที่
<laughs> งามแฮง
ปลูกรถเลยผักบุ้งพี่น้องเอ้ยปลูกแนวปลูกง่ายๆผู้เชี่ยวชาญแนะนำบอก ในตอนนี้พี่น้องสายบุญนั่นอันที่ ซอยนี่แนะนำปลูกผัก บัวผักหอมนี่มันยากแน่ช่วงนี้
ผักบุ้งติดสตั๊ดเนี่ยยังก็ว่า ลงดินสตั๊ดติดง่ายไว้ยังเนาะ <laughs> แม่นได้กินโดนอีก
ผักบุ้งนี่ง่ายที่สุด แล้วก็ได้กินโดน
เพราะว่า ยิงฮาเลตมันยิงแตกไงพี่น้องเลย
มัน ไม่ได้ลงทุนไม่ต้องดูแล
แม่น
อันเพราะว่าผักหอมผักบัวนี่ ดูแลได้ตัวนี้นี่
ก็ดูได้เปิ้นอยู่ฮะ เพื่อนว่าที่มันง่ายอ่ะ
มันงาม
นั่นผักบุ้งก็ง่ายสุด
นี่ได้นี่
ป่ะจ้ะ โอ้
คุณบ่โทรมาจีนี่
แม่นบ่บุญยางคือสีดอยขนองให้พี่น้องจักเป็นที่ใดบัดนี่
แล้วเราบอกคุณลำหน้าเนาะ10 โมงปลายแล้วตอนนี้
จักเพิ่น ระดับแล้วว่าซะ
เอาคุณลำหน้าได้จังว่านั่นน่ะ
เออจะแม่ค่ะ แน่ข่อยมาหาเจ้านะ
ไปใช่น่ะ
เอ้าเจ้าว่าอยากเป็นน้ำ
ปิงผู้ไกลครับ
เอาก็พูดแล้วหู
เจ้าย่างไปพูดได้ใช่เด้อมันจังบุษีเที่ยวได้ขอยางรถก็ไปจอดอยู่ก็ม่วงฮะ เจ้าก็ย่างมา
ให้ข่อยขี่ไปความเจ้าบ่ดีบ่
ขี่ได้ขอยสิเอาเลยเด้
เนาะ
ป่วยเลย
วันนี้เพิ่นสิไปกัน3-4คนวันนี้
พุดกี่ตมมาเปื้อนอีกแล้ววะ
เอาสุดแดดแต่เจ้าเลยเนาะ
แต่เอาไว้ก่อนนะ
น้ำบกเนาะ
มันบ่ทันแล้วเบิ่งแน่ รถนะ
เบิ่งก็เบิ่งแล้วหน้าผลให้ได้จ้ะ
อีกนิดน้อยบ่ได้พูดเลย ก็เบียดแห้งดอก
ฉีดออกไปกะ เขาชิว่าฉีดกับใครอยู่
เดี๋ยวดอกปะ เนาะ มันก็เปื้อนคือเก่าหั่นแหละ แล้วมันเอามาจุกให้เขาไปแปลงทางกันบ่
เอาเจ้าว่าเจ้าจากแปลงทางอันนี้ยืมเพิ่นมาได้นี่เดี๋ยวก็ไปคืนเพิ่นได้นี่
ยืมก็ตกขี้เมียงแท้
อืมเบิ่งแหน่พากินตมสิได้น่ะ
วันมาเฮ็ดก็เฮ็ดตอนเช้าเฮ็ดอยู่นี่สิออกไปเฮ็ดเวียกก็ขี้ตมพงแท้มันเมียงอีกแล้ว
อืมบ่พงดอกขุดนั่นซื่อ
ไม่เอารถขี่ไปพุ่นเจ้าย่างไปก่อนเด้อจะไปจอดไว้ห้องม่วงพุ่น
ไปสั่นขอชิย่างไป
ปิดได้ประตูงัวเข้าเด้อ
ไปไปพี่น้องเลย ไปแปลงทางก่อน
จุ๊บ เจ้าขึ้นท้ายนะบ่
ไปขึ้นท้ายบ่เออขึ้นท้ายก็ได้ อันแต่ว่าคอยว่าปิดประตูก่อนงวมวนเวียนอยู่ โอ้ยยาเราใกล้ๆนึง นี่ใครได้มาน่ะ <laughs> ไปใกล้ๆเลยมันอยากปิดห้องประตูได้ดิเลยนะ โอ้ยเดี๋ยว ไปไปพี่น้องเลย โอ้ยดินหนัก ด่างก็คือเก่าแล้วรถกันเนาะคนว่าคนจะฉีดรถไปกินบางในทางนะ เพื่อนถ้ากว่าไปสั่ง นี่แต่ขยะอะไรไหมพี่น้องแถวนี้ก็ได้ มันเบายากไหมพี่น้องมันหลายคน ที่อามาแต่เพื่อนกับโป๊ะลงนี่ไหมพี่น้องเลย โอ้ขอบคุณสารวันก็ได้ ไหนมีแต่ขยะไหมพี่น้องเลย ไผมากกายถิ่มโป๊ะลงนี่ มาบุญ ไปเราสงสัยว่าเป็นยังนี่ให้นี่นะ ตอบของอีกข้างค่าใจแน่ คือยางละครึ่ง
เฮ็ดสองรูปแบบ
<laughs> ลองดูแบบ
งาน
เอาแบบกอ
ว่าตัวใดมันสิงามกว่ากัน
อ๋อ
ตัวฮุบคึกกับตัวดำ
<laughs> ก็เลยคนละครึ่ง
แม่นสบายดีพี่น้องเอ้ย
ทางมาบุญสารวัตร
เป็นมาสาวให้สาวหน้าอยู่นี่บ่
พูแล้วตะหน้าพู
น่าจะคือไปจอดนะพุ่น
ฮะ
เดี๋ยวมันย่างไก่
บ่ได้อยู่ดอก
เอา
ใช้เบิ้งเพิ่นเฮ็ดหยังหาพี่น้อง
เอา
เพิ่นปลูกบ้งบ่
เพิ่นแค้นใจเพิ่นพุ่นน่ะ จังเข็ดได้มือเลย
ได้เดี๋ยวนี้เหรอ
คอนทุบรถ
เองแท้
ผมมีล่อเนาะให้เรา เอาล่อไว้ให้เราเลยจากอันหนึ่ง
ไปทุบจะได้
ไหวเด้
นี่หมองคลองน้ำพุ่นล่ะ จะว่าน้ำหลงสระไหลลงมาจังพอ
นี่บ่
หลงสระน้อยเลย
เพราะมันช้าแล้วแต่มันทางมันตัน
เฮ้ย
ทางนี้ แล้ว ตุย โอ้ยเนาะก้อนเดียว
เนาะ
อยู่บัดเลย
เอาโคตรไม่ใช่ก่อน
คุณ
นี่บาท
เที่ยวสมือเฮ็ดแหน่
เนาะเฮ็ดแน่เนาะ
ทางก็ให้ไผบอกไงแหละ
เนาะ
ชาติ
จักควบแน่
เพื่อนไก่ซื้อเนาะ
เข้าล่มแล้วก็
โหด จมอยู่หั่นแหละ
ใช้พดใช้เลยบ่
เอาบุญใส่รถ
ใช้เพราะสิว่าตันทางมันได้เนาะ
เพิ่นว่ารัก
ทีเลยบ่
ใส่เลยใส่เลย
หามเดียวชีบ่
ตัดแล้วเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อรวมแรงรวมใจกัน ประกาศโทรโข่งแน่
<laughs>
เอาเป็นญาติโยมเด้อ
บอกยังพออย่างเดียวเลยเนาะ
นี่โจ๊กคือบ่เข้าแท้นี่
โอ้ว่าเข่าเลยนะไปซับของเราเลยเด้อยืมมาซ้ำให้ก็ได้
ฮะ
ซับกันแห่เลย
ได้คือไว้เว้นได้เนาะ
เฮ้ย
เว้นนี่ได้
บ่ได้โค้งแน่นะพี่น้องเอ้ย
<laughs> พอได้เป็นตรงมาพี่วะ
โอ้นี่แหละ บอกคนเก่าร้ายก็บ่ได้เนาะ
จำแน่สะเนาะ กูจำได้เด้อตอนน่ะ
บอกคนเก่าร้าย เอ๊ะ นี่แหละพี่น้องมันร้ายผ่านนาปี
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวว่าบุญออกรถอีกนี่เนาะ
โอ้
เพิ่นสิไปแล้วว่าบุญพุ่นละทางพุ่นละบัด
ไปลาดยางเลย
ลาดยางไหมวะ
นี่เด้ มือน่ะลุงจันมาส่งข่อย เฮ็ดรถบ่นี่เราว่ะ
เออ
ใส่รถสิ
โอ้ว่ะ ได้อยู่แล้วเฮ็ดได้อยู่ เนาะ ที่สิบ่ได้ทำได้แล้ว พี่น้องมันบ่แม่นน้อยๆเด้อผมเนาะ
โย่หลายเติบ
อ๋อมหาศาลเลยฮะเป็นหน้าเฮือนข่อยก็เป็นง่ายได้บ่บุญเพิ่นสิเฮ็ดนั่นก็ ประมาณ100 200รถพุ่นจ้ะ
ไว้เนาะ
200,000นั่นจังบ่หลังนึงเลย
ดินก็แพงเลย
ตูมหันมันง่ายน้ำซอกอีกเฮ็ดได้
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้อ่ะวันนี้เนาะ
หมองนี่โกนสิพุ่นได้เนาะลงพุ่นบ่ได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวมากวยน้ำนี่ก่อน ไว้
เป็นอบต.พี่น้องไอ้มือสำรวจ
ตรวจ
การ
ลาดตระเวน
เฮ็ดโครงการแบบใดเนี่ย ดีเว้นได้
จะเอาแบบไร
ดีได้ดีพ้นแท้กว่านี้
แล้วคิดว่าแบบนี้นี่จะเฮ็ดแก้ไขแบบไรนี่
เห็นบ่
อันอบต.
เห็นบ่ อันนี้ว่าที่ว่ามันเฮ็ดเป็นหนองเป็นโหลงโจงอย่างนี้แหละ
อันนี้เอามาต่อ
เลี้ยงปลาบ่
น้ำ <laughs> มันไหลบ่ทันนี่
ฮะ
น้ำมันไหลบ่ทัน
ในเฮ็ดวิธีได้เฮาสิแก้ไขให้มันน้ำมันไหลไปแบบถาบอนได้นี่
เราต้องรณรงค์กันซื้อท่อมา
คือท่อบ่ ตรงนี้กระเป๋าคือแห้งแท้
ท่อน้ำบ่
เอาแบบมีวิธีใหม่บ่
วิธีใหม่บ่
เอาแบบง่ายๆนะ
นี่แหละจกทำรู้แล้ว
นี่เลยเนาะ
นี่แหละ ปวดออกคือสิได้อยู่นี่
โอ้ย
ให้มันแห้งไปน้ำมันนะ
เอาพอได้แก้ไขไปก่อนเนาะ
แก้ไขไปก่อน
จังว่าจะแพงได้ไหมน้ำหนอง
เอาแบบนี้ได้บ่อบต.
เอาแบบชีวิตพอเพียงอยู่แล้ว
สระพุ่น
แบบนี้เลย
แก้ไขแบบนี้ได้เนาะ
แก้ไขอยู่เลย เอากันก็
กันว่ารอบหน้ารอบไหนก็จะโยบายเอาแบบดีๆกูนี่ได้เนาะ
นี่นี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนอบต.ใหม่ก่อน
เอาเดี๋ยวคอยสิเลือกตั้งเจ้าแล้วเพิ่มอีกเด้อ
พี่น้องเลยทีนี้เสาะลงก่อนอีกแล้ว
เพราะมันไหลมันข้างนี่เนาะ
วิธี
นี่ปรุงกรอนเป็นน้องแล้ว ปวดโผลลง
โอ้ไหลออกอยู่เลยเนาะอบต
เอาละ
โอ้
อยู่แล้วโอ้ฉันเนาะถ่ายอบตเบิ่งน้ำ
โอ้บ่ได้ต้องให้เพิ่น
บ่ได้พยาบาลอยู่ใช้นี่พยาบาล
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านคนกวดอยู่เลย
เอิ้น เอามาหาอบตด่วนเบิ่ง
เนี่ยยิงมาเบิ่งน้ำกันแล้วอบตว่าเนาะ บ่ได้ นโยบายดีๆมาก็บอกกันได้
โดย
คนแรกบัดเนาะ
ปรึกษาหารือกับในบ้าน
เจ้าต้องไปไออัดตรงนั้นให้มันสูงนิดนึงเนาะ
ก่อน
หมองมันไหลนะ
อืม
เพราะว่าภายในมันหลายมากก็จะให้มันล้นมันเล็กหน่อยพอ
โอ้มัน
ไว้นำบ่ทันนี่
แม่น
เผลอๆคั่วมาแมบอีกนี่
เอาแบบนั้นได้บ่อบต
เผลอๆคั่วมากินเนี่ย
เพื่อก็มอบอีก
คั่ว
มันจะลุกน้ำด้วยเนาะ
โอ้ คั่วมันมากินยาท่านี่เรียบร้อยแล้วนี่แมบแล้วนี่มันจะคุมนี่
มันฮ้อนเนาะ ทางจะเป็นตะลุกเนาะงูควายกับสีแม่บาทนี่
ลูกกามาใส่ในห้วยเกี่ยวเป็นหยังแล้วเขาเนี่ย
อ่านนะขอแล้ว
ไปได้เลยบัดเลย <laughs> สิมาลำหน้าใช่ได้บัดเลย
พอ เอาหน่อยไป
เอาเบิ่งได้
เอาแล้ว
อบต่อย
ถึงบ่ต้องบ่ได้เลย
แก้วเลยมั้ย
แล้วจะไปเลือกตั้งอยู่นี่บ่
คือว่าจะไปเลือกตั้งอยู่นี่
<laughs> คนคะแนนเสียงนี่ติดลบได้เนาะที่ตมติดนี่
นะ
เราหลายมือหลายวันเลยเนาะ เรา ระบายซ้ำบ่นี่
อายุจ้ะ
ตัวเทิงนั่น
นี่เด้นี่เด้ปิดไว้บอกนี่เด้ น้ำไหลมันก็ค่อยไหลออกไปเอ๊ะ
นี่เนาะ
แม่น เอายังไปเปิดมันเจ้าก็เอาหมกไม้แล้วก็กวดกะ
เล็กเนาะ
ได้เลยเนาะ
โอ้ถ้าสิให้เฮ็ดแบบดีๆแท้ๆได้นี่ลงท่อเนาะ
อ๋อ
อบต
พอแล้วพอมาใส่ในกระทุ้งนี่
คิดว่าประมาณเท่าไหร่นี่นะเบิดนี่นะ
โอ้ต่ำกว่าแสนกว่าบาทแล้ว
แสนกว่าบาทป้า
เดี๋ยวทมหันทมนี่พอ
สิไปหา
เท เบตงนี่แหละ
เฮ็ดแนวใดนี่มันจึงสิได้มาเฮ็ด บริหารหม้องนี้นี่
นี่ปรึกษากับ ชาวบ้านในบ้านอีกทีหนึ่งก่อนเนาะชาวบ้านในเมืองมาสมทบกัน ตกลงกันใหม่แล้วพี่น้องก็บ่ได้อบรมกันโดนแล้วก็ปรึกษาหารือกันแล้วหลายผ่านหาปีแหละ
ส่วนหลายก็ต้องอบรมช่วงหน้าฝนนี่เด้เนาะ
เพราะว่าได้เขาเบิ่งคลิปนี่ก็เนาะ
ต้องอบรมช่วงหน้าฝนนี่เด้เนาะหน้าแล้งยังว่ามันแห้งโหยบ่ธรรมชาติเนาะมันบ่มีน้ำ
ก็ญาติแม่เปลลงคลิปไปมื้อแรกนี่ก็บ่กล้าเข้ามาบ้านซะ
เราปิดประตู
คือประตูหน้าบ้านเลยบ่
ทำไมเขาเลยนะ ให้เขาบ้านเลย
นี่ไดนี่เนาะ เอาบ่หยอกบ่ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยลูกหลานบ่หยอกบ่ม่วนเลย
เมื่อมวนแล้วเฮ็
ศึกษาลูกหลานเนาะ
อย่าไปถือสาลูกหลานเด้อคือแบกเข็มจกมาบ่ได้ได้
ดได้ก็ดีแล้ว
เนาะ
เพราะว่ามักบ่อยอันนี้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน
มันหง
ยังที่แหละเฮามาเห็น
มันเป็นน้อง
แก้ไขพอไปก่อน ตามหลักก็คือถ้าเฮามีงบมีหยังหรือว่านั่นก็เฮ็ดท่อได้ดีสุด
อืม
น้ำมันก็ไหล มันก็สิไหลลงไปพุ่นแหละเส้นนี้ลงเฮือนบ่เสียงพุ่นแหละบ่ล้มโตกันอยู่พุ่นแหละมุ่นเบิดเฮือนข่อย บ่แม่นว่ามาเคลียร์ซื่อๆหรอก
เจ้าไปเฮ็ดแบบนี้มันแฮงน้ำมันลงแฮงลงไวได้บาดนี่เฮือนเจ้าบ่ได้สิหับ
เฮือนข่อยกำแพงข่อยไปเบิด
ลองลงตกมาคือน้ำเทนี่ป้าโต ไปถ่ายคลิปให้ปลาลุงเมืองโลดให้พี่น้องเมืองโลดพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่เนาะบัดนี้
เฮือนบ่เสียงนะครับเต็มๆ
จำ ฮอดน้ำตกติ
ว้าว น้ำสองสายเนาะลงมาหัดละ
แม่น ทางนี้ก็แม่น
น้ำ หมู่บ้านทางนี้ แล้วทางนี้ทางเฮือนบ่บุญนี้นี่
มาผิด
น้ำสองชายสามชายพุ่นเลย
สาม
สามสายลง
ฟังโรงเรียนพุ่นอีก
สี่สายมาแล้วเนาะ
รวมหนึ่งเนาะ
ป้าโต
รวมหนึ่งเดียวเฮือนเจ้า
โคตรโคนี่เนาะสามัคคีเนาะเฮือนข่อยเนาะ
เจ้าต้องเฮ็ด ก่อนเจ้าสิลองเฮ็ดหม้องนี้นะ เจ้าเฮ็ดหม้องกันเจือนหม้องเงินเจ้าแล้วน้ำมันเซาะเด้อ
บ่ได้หมดอบตได้เอาจุดสำคัญได้จุดสามแยกพุ่น
เนาะ
มันเป็นทางผ่านได้พี่น้องเพิ่นมาทางบ้านนั้น อันนี้เฮาไว้ก่อนตัวนี้
ไว้ก่อน <laughs> เปลี่ยนเนาะ
เฮ็ดตัวนั้นก่อนวะ
คันนโยบายแนวดีๆมาเด้อ
เฮ็ดหม้องสามแยกก่อนเนาะ
หมองสามแยกก่อนได้ทางนั้นได้สำคัญหน้าบ้านเฮือนข่อยนี่ได้สำคัญ
หน้าบ้านเจ้าเนาะ เอาจุดเลย
จุดหันเลย เอาติดคักๆแล้วเด้อ
ข้อยคิดเบิ่งก่อนเด้อซะคือสิคักอยู่เนาะ
พอได้ให้ ทางนี้เนี่ยเฮาพอได้แก้ไขไปก่อนทางนั้นน่ะมันจุดรวมนั่นมาทางใต้พุ่นทางเหนือทางกลางพี่น้องเพิ่นมา
โอ้
พุ่นก็มีทางนี้ก็มีไปทางนั้นไปหลายหม่องหลายบ่อน
อ๋อปรึกษาในบ้านใหม่ก่อนจ้ะ
มันมาเป็นไปได้กัน ทางนั่นแหละเนาะ
มื้ออื่นก่อนสิประกาศโทรโข่งก่อนมื้ออื่น
เอาแบบนี้เด้อเนาะเออเอาผ่านเด้ออบตเด้อ
มีด่วนแล้วได้ เจ้าบ่เป็นหยัง
โดย ป้าเนาะป้าชนผ่านไปได้เมื่อเฮาบาดนี้
โอ้ย โอ้ยเมื่อยแล้วแม่พี่น้องเอ้ย
น้องนี่ก็เป็นบ่ได้ผมโลด
ดมเลย จะไปกินปลาอยู่ใช่ไหมปลา
ว่ามันจะมีทางเที่ยวเนาะ
ว้าไปเที่ยวตลาดนัดเนาะ
โอ้ยเนาะ
ระวังเพิ่นมาเกิดได้ใหญ่มากเห็นโลดไปสั่งผมเนาะ
อบต
อันตรายเด้อนี่
โอ้
โอ้ น้องชะสามัคคีได้นี่พุทธนี่
ตะกี้บ่กล้าผ่านเลยเนาะ
ปลาเฮ็ดได้
กี้ก็มีกอไผ่อิหยังนี่เต็มแล้วเนาะตะกี้เนาะ ข่อยมาลมแม่น้องเงินตะกี้ข่อยก็ยังบ่กล้ามา
โอ้เลย
ย้าน
ยัน แต่ว่าความ
เดี๋ยว ไปผ่านคู่น้องสะระวังเด้อว่าซั่นโอ้ยเนาะ
มักกันเนาะ ความมักความหักเรากลายจะมาญาติได้บาด
มานั่งเฝ้าท่านี่แหละ ย้านก็บ่ได้เซาะย้านผู้สาวบ่มาหา ตัดไปเลยผีสางนางไม้
เป็นเบิดเลยเนาะ
<laughs>
เอาซะเนาะเดินทางเข้าบัดนี่
เออเฮฮาก่อนไปเนาะ
แม่นเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ
เฮ็ดเวียกก่อน
ไปนำ
โอเค
พอดี
บ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เค
ไป
สรออยู่ตอนนี้เคสอะไรก็บ่บุญ
น้อง
ยังสิไป
น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะ
น้องน้ำเลยเนาะ
น้องน้ำ
ว่าเมื่อคืนนี่ก็เขามงมองบ่ทันเนาะมวยบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ยมันเวลามันบ่ได้แล้วเนาะมัน
เวลาเฮาบ่ได้ มันดึก
5 ทุ่มครึ่งแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องถ้าว่าเฮาพาน้องเพิ่นเข้าโรงหมอนี่ก็สิเพื่อแล่นหันแล่นนี่หั้นนะ แล่นเบิดคืน สิบ่ได้นอนอีกเพราะว่าเฮาก็ ขึ้นไปลงมาโอ้ยทั้งอยู่รถอยู่ล่างพี่น้องพักกันเมื่อยบาดนี่ ก็เลยตัดสินใจ
ก็ แบบว่าบวกร่างกายทั้งน้องเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าเจ็บเนาะมันก็ธรรมดาย่างๆได้
ให้เพิ่นอยู่หันก่อน แม่น น้องเพิ่นก็ธรรมดายังอยู่ได้อยู่พี่น้องก็เลยมันบ่ได้เป็นเคสฉุกเฉินหั้นนะ
เคสฉุกเฉินเฮาบ่ได้บ่ซั่นเนาะ
ก็เลย โอ้ก็พี่น้องเพิ่นดราม่าหลายพี่น้องเลยเนาะเรื่องน้องน้ำเพิ่นนี่
อื
น้ำมาหยังอีก
ม
เอ้าหอบลูกหอบเต้ามาปั้นจะไปเที่ยวว่าซั่น
อ๋อ
ยกเลิกเลย
เราบ่มีคน
ซัวเราก็ยาหั่นนะ
เอาลูกเราบ่
มีอยู่แม่เราหั่นแหละ
ในตู้เนาะ
แม่นแต่ว่าข้อยเบิ่งเรานี่ลักษณะเรานี่เราเป็นห่วงลูกแห้งดีได้
ในตู้ เราเข้าใจอยู่
ทั้งๆที่อยู่ไว้นำอยู่นำแม่หั่นนะแต่ว่า
อ๋อ เฮาบ่เห็นนะเพิ่นเนาะในครอบครัวของเพิ่น
แม่นน้องเอง ก็เลยแบบ
ว่าซั่นซะเนาะ
มาเบิ่งเรานี่ถ้าว่าถ้าลูกบ่ไปนี่คือบ่ไปหั่นนะ
อ๋อ
คล้ายว่าเราเป็นห่วงลูกเราแห้งหั่นนะบ่ฮู้ญ้อนหยังเนาะ ก็อยู่เข้าใจเราอยู่
ก็มี จิตใจเกี่ยวกับทาง ความผูกพันลูกเต้าแหน่เนาะมัน
แม่น
เพราะว่ามากับหลายมื้อหลายวันสิมันลูกก็ยังน้อยอยู่ยังบ่ทันได้พอจักหยังอะนะพี่น้อง
แม่น
แม่น
อยู่กับผู้เฒ่าผู้โอก็จักสิจังใดเนาะกับทางน้องเดวครับ
ก็เป็นห่วงลูกอะไรพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังดอกมานี่ก็สองคนนะ
ซาข้อยคิดนี่ข้อยคิด นะโดยส่วนตัวข้อยนี่ว่าที่เราอยากให้ลูกมานำนี่เราเฮ็ดประสบการณ์ครั้งแรกนี่ตอนชีวิตนะ ที่เราว่าสิบ่รอดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อ
เราก็อยากเห็นหน้าลูกหืน้าเต้าอะไรประมาณนี้แหละตอนน่ะย่านคิดว่าตอนสิโดยง่ายตอนเราสิตายนะตอนนั้นสิบ่รอดแล้วพี่น้อง
ม
โหดแฮงได้ตอนนั้นมากับตอนลุงเฮิมตอนนั้นเชียงพาตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเนาะ สิบ่ไหวแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อ่า
โหดแฮง มันคิดว่าเราสิอยู่ได้ฮอดซุมื้อนี้ได้พี่น้อง
แม่น ก็เลยว่าเราคิดว่าโอ้ยโหคิดว่ายันแล้วว่าบ่เห็นหน้าลูกนะยันแบบไปปะอย่างประมาณนี้ก็เลยเอาลูกมานำ คิดประมาณนี้
ใครแน่ก่อนไปก็ได้เห็นหน้าลูกเสียเนาะ
แม่น
แม่นอยู่ได้สั่งลา
เพราะว่าตอนนั้นเราหนักอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเป็นวัณโรคเนาะ เราก็ฟื้นมาได้
อัน ครับบ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอ้
ทางประตูแล้วก็มานำแล้วก็กับผัว
นะ
หลายคนเอาอยู่เนาะ
แต่ลูกน้อยคนหนึงดูแลได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่
นะ
บ่เป็นหยังหรอก
ต้อง ใครดอกอย่าไปเว้าเราพี่น้องเอ้ย
เลย
เว้าด้วยจิตด้วยใจนี่มันเมื่อยได้พี่น้องเนาะขอกำลังใจให้เราเพราะว่าช่วงนี้ก็จัวสิได้ผ่าตัดบ่จักเนาะ
แม่น เลย แต่ว่าอยากให้เราดีเราเศร้าเราเฝ้ากับบ้านกับเมืองพี่น้องเอ้ย
ดีเนาะเช้ากับบ้านกับเมืองคือเฮาซอยกันทั่วไปนั่นแหละเนาะ
เราเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดไปรับทางลุงจันทร์เพิ่นอีกเนาะ
ไปซะเนาะ
ออกต่อไปพุ่นบัดนี้
รถมันก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเข้ามื้อนี้มื้ออื่นแต่ว่ามื้ออื่นสิได้ยังแล้วเบิ่งก่อน
ไปซะสิไปต่อบ่
อ่ะซะเนาะ อันนี้ฝากให้ทั้ง
คิดว่าสิไป
นี่อบต นี่พยาบาล
เมียมันยังบ้าง
โอ้ไปเลยเด้อบัดนี้เขียนไปพุ่นแล้ว
เลย
เอาเด้อมื้อนี้พี่น้องอบตพยาบ้านก็มาครบมื้อนี้
เนาะ
อ่ะฝากเด้อ
โอเคเนาะเลยสบายดีเด้
ขอทั้ง
พี่น้องเอ้ยสบายดี
อเนาะ
โดยสบายดีพี่
เด้อพี่น้องเด้
ป่า
อ
น้องเอ้ย
เดินทางปลอดภัยเนาะ
เอาได้มีเสียงด้วยนี่
ว่า นี่ข่อยพันไว้อยู่ได้นี่ถ้ามันเข่าให้หน้าข่อยนี่ บ่อยากให้ไปเพื่อนเจ้าลาเห็นบ่
ว้า
นี่
เนาะ
ทะลุปุ๊บวงหมดเลย
ปีหน้าได้เฮ็ดคันใหญ่อยู่ปีหน้าเลย
เนาะ
อันนี้คันสำนี้ได้
แม่นเอาแบ่งกันมันจัง
บายเนาะเลย
ทนายซอยกันก็ซอยแล้วบ้าน อบต. เอ้ย
เจ้าเจ้าโอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวข่อยพิจารณาให้ไหม
เอา อบต. นั่งล้างไว้ <laughs> ประมาณคนขับรถ
ประธานนี่วะ
ประธาน
ไปกันเด้อ
เลยไปปลอดภัยเนาะ ไปพี่น้องเลย เดี๋ยวไปฮับทางวอจันโต้ว่าซั่น มื้อนี้ก็มีสีสันเฮฮากันก่อนออกทำงานไว้พี่น้องเลย เนาะ มาเป่งน้ำไว้พี่น้องเอ้ย เป่งน้ำนำทาง แต่ว่าน้ำมันบ่มีหม่องไหล มันค่อย มันก็เลยบ่บกจักเทื่อ ให้มันบ่แห้งจักเทื่อเนาะ อย่างน้อยมันบ่แห้งก็ให้มันมีน้อยหนึ่งนะให้พี่น้องเอ้ย พอได้แบบว่ารถจักรมันไปเห็นถอกเห็นทางเลยว่าซั่น สำหรับแม่น้องเปลวในมื้อนี้ก็สิลงลำนาต่อให้พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว อาจสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้ค่ะ สิแล้วมื้อนี้แหละเนาะ แต่ว่าผู้ซอยหายังบ่ลงมาให้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นแม่น้องเปลวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ แล้วขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม ที่เข้ามาติดตามได้รับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอด สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี